สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวสวยแห่งแบมบูบีทให้ FC แฟนคลับน้องได้รับทราบมี2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกโจทย์ใหม่ในวันนี้ของน้องแก้มในรายการเพชรตัดเพชรน้องได้รับโจทย์ battle ปะทะเสียงร้องบนสังเวียนแชมป์กับน้องแนทสิริพงษ์วันนี้ห้ามพลาดวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง Workpoint 23 #เพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่เข้าไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับและเรื่องที่2น้องแก้มมีโพสต์ความรู้สึกเกี่ยวกับกระบะขนคนงานชนม้าเหล็กซึ่งมีผู้สูญเสียและบาดเจ็บหลายคนน้องแก้มมีโพสต์ความรู้สึกไว้ดังนี้เวลาเห็นรถกระบะมีคนงานนั่งมาจะรู้สึกเห็นใจมากคนทำงานอะยิ่งเห็นขับเร็วๆจะรู้สึกไม่ดีเลยอะเพราะอันตรายมากๆถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ควรประมาทเพราะทุกคนฝากชีวิตไว้กับคนขับน้องแก้มกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้คนนั่งกระบะหรือคนขับรถกระบะไม่ควรประมาทควรขับอย่างระมัดระวังเพราะหลายคนที่นั่งไปด้วยฝากทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองไว้กับคนขับนะครับและนี่ก็เป็น2ความเคลื่อนไหวในคลิปนี้นะครับ